ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับอาวุธเฉพาะของตัวละครใหม่ระดับ UR รองเท้าส้นสูงของน้องทัตสึมากิแต่สิ่งที่น่าสนใจภายในคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือการต่อสู้ของน้องทัตสึมากิระดับ UR ที่จะเป็นการต่อสู้ข้ามเซิร์ฟเวอร์และไอ้เจ้าตัวทัตสึมากิร่าง UR ตัวนี้ยังปั้นไม่สุดด้วยนะขอ spoil ไว้ก่อนเลยว่านี่ขนาดยังปั้นไม่สุดนะโคตรโกงครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมศึกดวลเดือดข้ามเซิร์ฟเวอร์มันๆภายในคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค37 คูปองในราคา165 บาทรวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาททาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรเพียงแค่แจ้ง UID ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกมที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกมและ UID จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆอีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง10 เดือนอีกด้วยและนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการรวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในซูเปอร์จีนหลังจากที่เจ้าตัวละครระดับ UR ทัตสึมากิเข้ามาในตัวเกมกระผมเองก็ได้จัดการ Review เจ้าตัวละครตัวนี้ไปแบบแจ่มๆหนักๆจัดๆแล้วนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิป Review ของไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้แนะนำให้ลองไปดูนะครับทั้งหมดประมาณ 2-3 คลิปบอกเลยว่าข้อมูลแน่นๆอย่างแน่นอนและที่สำคัญรายละเอียด skill ต่างๆของเขานะครับผมบอกเลยว่าโหดจัดจ้านแน่นอน 100% อย่าพลาดไปดูคลิปวิดีโอเต็มกันนะฮะและส่วนภายในคลิปวิดีโอในวันนี้กระผมเองก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านมารับชมศึกดวลเดือดข้ามเซิร์ฟเวอร์กันบ้างเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้อุปกรณ์เฉพาะของไอ้เจ้าตัวน้องทัตสึมากิ UR มันจะทำการอัปโหลดเข้าสู่เกมผมเองก็เลยจะพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมความสามารถของตัวละครตัวนี้ก่อนที่จะอัปเกรดเป็นขั้นสูงสุดมากกว่านี้นะว่าเวลาเขาลงในสนามการต่อสู้ลง PVP ข้ามเซิร์ฟเวอร์เล่นกับตัวละครตัวนี้เล่น combo คู่กับคอคอนั้นความสามารถของเขามันจะดูดีดูเด่นและ damage โหดจัดจ้านหรือไม่แต่ก่อนอื่นเลยผมขอเล่นกิจกรรมอันใหม่ตัวนี้ก่อนนะครับนั่นก็คือการสุ่มแบบมีการการันตีตัวละครระดับ SSR ซึ่งตัวละครที่เขามีการันตีให้กับเรานะฮะผมจำนวน1ตัวหรือว่าอัตราการ rate ออกเนี่ยอยู่ที่ 10% ก็จะมีตัวละครเก่าๆที่อยู่ในตู้ตั๋วดำแทบจะหมดเลยนะคุณผู้ชม ยกเว้นบางตัวที่ไม่ได้ลงนะครับ อย่างเช่นไอ้เจ้าตัวอัศวินจักรกล SSR ก็ไม่ได้ลงนะในตู้นี้ เอาเป็นว่าผมขอเปิดฟรีไปเลยละกันนะครับผม 10 ใบแรกก็ได้รับการการันตีมาแล้วนะฮะผมสำหรับเจ้าตัวจีนอตระดับ SSR แต่ไม่ใช่ว่าเราได้มาแล้วเราจะได้ตัวละครเลยนะ เราต้องทำการเลือกก่อนนะครับผมที่จะรับตัวละครตัวนี้ แต่ถ้าหากเราอยากจะไปสุ่มเพื่อลุ้นตัวละครอื่นๆ ก็สามารถรอสุ่มฟรีใหม่ได้นะคาดว่ามันน่าจะ reset ให้กับเรา 1 รอบนะครับผมตอนสักประมาณตี 4ก็คือ reset ของเกมสุ่มใหม่ได้ฟรี 1 ครั้ง เราเองก็สุ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าเราอยากจะได้ตัวละคร SSR ที่เราถูกใจ เผลอๆบางตาเราอาจจะสุ่มได้ SSR 2 ตัวไปด้วยนะ อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งและเดี๋ยวเรามาเริ่มดูข้อมูลตัวละครจากฝั่งผู้ที่มีพลังรบอยู่ที่ 280 ล้านกันก่อนเลย ตัวแรกจัดไปเลยพริพิซเนอร์ SSR บวก 6 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง คอหลักยังคงเป็นคออัศวินจักรกล SSR บวกอยู่จัดมา 7 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง ตัวละครสุดแท้งหน้าใหม่เมื่อเดือนที่แล้วจัดไปเลยซูเปอร์ดาร์กชาย SSR บวก 6 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง ตัวละครสาย stun damage โจมตีหมู่สุดรุนแรงเมทัลไนท์ SSR บวก 6 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง ตัวละครใหม่ล่าสุดระดับ UR ตัวแรกภายในเกมทัตสึมากิร่าง UR 5 ดาวเหลือง 4 ดาวม่วง และตัวละครสุดท้ายเป็นตัว buff ความเร็วของทีมซอมบี้แมน SSR บวก 7 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง บอกได้เลยว่าตัวละครแต่ละตัวของเขาจัดมาเป็น meta hero ล้วนๆ 100%ครับผมมีรอเรือทุกชั้น และแต่ละตัวที่เขาหยิบมาเล่นไม่ใช่ขี้ๆนะ อย่างเช่นอัศวินจักรกลอันนี้คือเป็นตัวละครประจำอยู่แล้วฮะ คอใหม่ของเขาคือดุเดือดมาก และไอซูเปอร์ดาร์กชัย SSR บวกตัวนี้เป็นตัวละครแทงที่แบบโหดที่สุดในเกมถึกที่สุดในเกม และหนาที่สุดในเกม รวมไปถึงเมทัลไนท์ damage แรงจัดจ้านที่สุดภายในเกมพร้อมยังปั่นป่วนศัตรูโดยการติด stun ได้อีกด้วยซอมบี้แมนก็เป็นการ buff เพิ่มความเร็วทั้งแถว ส่วนพรีพิซเนอร์ SR บวกก็เป็นตัวป่วนได้อีกเช่นเดียวกัน และนี่ฮะตัวละครใหม่ล่าสุดทัตสึมากิระเบิดสนามพลังแบบจุกๆครับภายในคลิปนี้ ต่อมาเรามาดูของฝั่งผู้ท้าชิงที่มีพลังรบอยู่ที่ 140 ล้านกันบ้าง ตัวละครตัวแรกซูเปอร์ดาร์กชาย SR บวก 5 ดาวเหลือง 4 ดาวม่วง นกไฟฟีนิกแมน SSR บวก 5 ดาวเหลือง 4 ดาวม่วง คอหลักอัศวินจักรกล SSR บวก 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง เมทัลไนท์ระดับ SSR บวก 4 ดาวเหลือง 4 ดาวม่วง และตัวละครปิดท้ายสุนัขเฝ้าบ้านแมน SSR บวก 5 ดาวเหลือง 4 ดาวม่วง ดูโดยรวมของทีมทีมนี้ไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรมากมายครับ เพราะว่ายังไงแพ้แน่นอน 100%เนื่องจากตัวละครของเขาดาวน้อยกว่าอีกฝั่งหนึ่งมากๆครับคุณผู้ชม เรามาเริ่มดูการต่อสู้กันใน turn แรกกันเลยครับ ฝั่งที่จะได้เปิดก่อนนั่นก็คือซอมบี้แมนทางด้านซ้ายมือนะ จังหวะนี้ก็ buff ความเร็วให้กับเพื่อนภายในทีมแถวหลังครับผม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเจ้าตัวทัตสึมากิได้ ulti ก่อนครับ อันนี้จะเป็นผล passive skill ติดตัวของเขานะ ที่ว่าจะมีการไล่โจมตีแบบ ulti ได้สูงสุดอยู่ที่ 2 ครั้งภายใน 1 turn และประเด็นคือมันรวมผลกับไอสถานะ rune แบบพิเศษด้วยที่จะเป็นการไล่ ulti นะ แต่สิ่งที่น่าเสียดายเลยคือไอ้เจ้าตัวน้องฟูบุกิของเขาเนี่ยไม่สามารถออกไปโจมตีได้ สิ่งที่จะโจมตีออกไปก็คือจะเป็นน้องทัตสึมากิร่าง UR ตัวเดียวเท่านั้น อันนี้จะเป็นผลของ rune พิเศษนะครับคุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆนะ จังหวะนี้มีเทอร์ไนท์ก็โจมตีไปครับผม damage 519 ล้าน และนี่ครับผมเป็น rune พิเศษ ulti ไปรอบเดียวเห็นไหมฮะน้องฟุบุกิไม่ได้ตามมานะ แต่ถ้าเกิดเป็นการไล่โจมตีแบบ ulti ด้วย passive skill ติดตัวของเขาเจ้าตัวน้องฟุบุกิร่าง SSR หรือว่าร่างใหม่ร่างนี้ก็จะทำการช่วยเหลือในการโจมตี ulti ออกไปครับผมเป็นสถานะการปลุกตื่นของ skill เจ้าตัวละครทัตสึมากิร่าง UR ต่อด้วยเมทัลไนท์ครับผมฝั่งทางด้านซ้ายมือ ulti แบบเต็มรูปแบบครับ damage เข้า 100%แน่ๆฮะนั่นก็คือรอบไปเลย 512 ล้านครับเมื่อกี้ทัตสึมากิโจมตี ulti ต่อ 100 ล้าน และต่อด้วยฟุบุกิเข้าไประเบิดสถานะสนามพลังเบิ้ลเพิ่มเติมไปอีก อย่างแรงครับคุณผู้ชม นี่ขนาดฝั่งตรงข้ามมีโล่หนามอยู่นะ แล้วน้องทัตสึมากิทำการ ulti ย้ำเข้าไปอีกฟุบุกิไล่ ulti ต่ออีกหนึ่งรอบครับผมโอ้โห ตาหนึ่งมัน ulti ได้ 4 ครั้งนะคุณผู้ชม ส่วนน้องฟุบุกิจะ ulti ได้สูงสุดอยู่ที่ 3 ครั้งเท่านั้น บอกเลยว่าอย่างเถื่อนครับ เป็นการไล่โจมตี ulti ที่แบบดูดีมากๆ แถมยังไม่มีสถานะใดมาปิดกั้นการไล่โจมตีแบบ ulti ของไอ้เจ้าตัวทัตสึมากิร่าง UR ได้อีกด้วย ถ้าใครคิดจะข้ามก็ลองคิดดูดีๆครับ เพราะไอ้น้องทัตสึมากิร่าง UR ตัวนี้เป็นตัวละครที่ damage จัดจ้านเหมือนกันแถมยังฟื้นฟูเม็ด gem สีเหลืองตรงหลอดเลือดเขาได้อีกด้วยนะครับผมที่จะเป็นพลังงานสีม่วงโล่คุ้มกายแบบพิเศษนะจัดกันมาต่อครับผมเมทัลไนท์ SSR บวกครับผมโจมตี ulti เฉพาะ rune พิเศษกันไป 53 ล้านและทัตสึมากิโจมตี ulti เบิ้ลต่อไปอีกครับผมเป็นการโจมตี ulti แบบ rune พิเศษนะสำหรับเมื่อกี้ damage อาจจะดูน้อยไปนิดนึงแต่เดี๋ยวรอบนี้มาดู ulti แบบ 100% กันบ้างครับเป็น damage ของเขาล้วนๆนะเมทัลไนท์จัดไปแล้ว 112 ล้านต่อด้วยทัตสึมากิร่าง UR โอ้โห 35 ล้านเท่านั้น และฟูบุกิ SSR ไม่ใช่สิฟูบุกิร่างใหม่จัดไปอีก 10 ล้านครับผมที่ damage เบาเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันเหลือน้อยแล้วฮะแล้วก็เบิ้ลต่ออีกนะ 67 ล้าน damage พร้อมกับฟูบุกิมาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วฮะช็อตนี้ อะไรมันจะมากันรัวๆเหลือเกินครับ ulti ของทัตสึมากิร่าง UR แล้วเมทัลไนท์ได้ ulti ฟรีอีกหนึ่งรอบครับผม 75 ล้าน ทั้ง stun ทั้งระเบิดทั้งจับทุ่ม ทั้งปั่นทั้งแทงโอ้โหจัดหนักจัดเต็มจริง แล้วมาอีกแล้วครับผมดูดิทัตสึมากิ UR ulti ไปแล้วฟูบุกิก็มา ulti ย้ำเข้าไปอีกครับโอ้โห ตาหนึ่ง turn หนึ่งมัน ulti เยอะเกินไปหรือเปล่าครับคุณผู้ชม นี่ขนาดมีโล่หนามถึกๆนะ ยังกันแทบไม่อยู่ครับ โดนออไม้ปั่น ulti ไปอีกทีหนึ่งครับเมื่อกี้ ulti ของซูเปอร์ดาร์กชาย SSR บวกอุปกรณ์เฉพาะ 3 ดาว เหมือน skill ultimate ออไม้ในการ์ตูน My Hero มากๆนะ เริ่มกันมาใน turn ที่ 3 ก็ปั่น ulti ฟรีไปอีกหนึ่งรอบครับผมเป็นสถานะ skill passive skill ติดตัวนะ ก็เบิ้ลต่อกันไปครับผมอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับน้องฟุบุกิและต่อด้วยภูริพิซเนอร์ SSR บวกจัดทุ่มไปอีกหนึ่งทีพร้อมกับน้องเมทัลไนท์ SSR บวก ulti ฟรีไปอีกแล้วครับผมหนึ่งดอก แล้วต่อด้วยน้องทัตสึมากิ UR ครับแม่มาอีกแล้วฮะ จังหวะนี้คือมารัวๆ แล้วก็ต่อเนื่องด้วยเมทัลไนท์ SSR บวกเป็น ulti เฉพาะตัวครับที่ไม่ใช่ rune จัดกันไปหนึ่งดอกพร้อมกับทัตสึมากิร่าง UR อ้าวไม่ใช่จบเกมซะงั้นย้อนกลับมาให้ดูเกริ่นเล็กๆ น้อยๆนะครับผมสำหรับการใช้ ultimate นะผมเองจะบอกให้ง่ายๆนะครับว่าเราดูได้ยังไงกันบ้าง ก็ลองสังเกตดูที่มุมซ้ายนะครับผมเวลาเขาจะ ulti นะ มันจะมีรูปโลโก้ตัวละครขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีฟ้าแบบนี้ แสดงว่า ulti ของเขาใช้แบบ 100%นะครับก็คือเป็น ulti เฉพาะตัวเลยล้วนๆส่วนถ้าหากเป็นโลโก้สีส้มแบบนี้จะเป็นการ ulti ที่มาจาก rune พิเศษนะครับผมส่วนของทัตสึมากิร่าง UR ก็จะเป็นสีส้มเหมือนกันนะอันนี้ก็จะมาจาก rune พิเศษและก็ passive skill ติดตัวที่เขาไล่ ulti ฟรีๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นโลโก้สีม่วงแบบนี้คือตัวละครนั้นๆโดนดึงมาไว้ในทีมเราแล้วใช้ ulti ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านจะได้เห็นความสามารถสุดๆของไอ้เจ้าตัวทัตสึมากิร่าง UR ร่างนี้นะหากเพื่อนๆท่านใดมีคำถามอะไรมากมายอยากจะสอบถามสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้หากว่าผมมีเวลาจะรีบเข้าไปตอบกลับให้ทันทีช่วงนี้เวลาน้อยไปหน่อยก็ต้องกราบขออภัยด้วยจริงๆและส่วนเดือนหน้าเห็นมีข่าวแว่วๆโบรอส UR มาแน่ๆครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้กระผมเองก็ขอตัวลาเพื่อนๆทุกท่านกันไปก่อนก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน